ธรรมะกับความสัมพันธ์ สร้างครอบครัวสุขสันต์ด้วยหลักธรรม ในห้วงเวลาแห่งชีวิตที่หมุนวน เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดที่เราอาจมองข้ามไป คือ ความสัมพันธ์ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ภายในครอบครัว อันเป็นเสมือนรากฐานอันมั่นคง เป็นแหล่งบ่มเพาะความรัก ความเข้าใจ และเป็นที่พึ่งพิงในยามยากลำบาก การสร้างครอบครัวที่เปี่ยมสุขนั้น หาใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้โดยบังเอิญ แต่ต้องอาศัยการใส่ใจ การดูแล และการประยุกต์ใช้หลักธรรมอันประเสริฐ ซึ่งมีอยู่แล้วในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากเราน้อมนำมาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ครอบครัวของเราก็จะกลายเป็นธรรมะจัดสรรที่อบอุ่น ร่มเย็น และเป็นสุขอย่างแท้จริง หลักธรรมพื้นฐานที่จะเป็นดั่งเข็มทิศนำทางในการสร้างครอบครัวสุขสันต์มีอยู่หลายประการ แต่ที่สำคัญและเป็นแก่นแท้คือ พรหมวิหารสี่ ซึ่งประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หลักธรรมเหล่านี้มิใช่เป็นเพียงคำสอนนามธรรม แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ช่วยหล่อหลอมจิตใจ ให้มีความเอื้ออาทรต่อกัน เป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้งอกงามอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีหลักธรรมอื่น ๆ ที่เกื้อกูลเช่น ขันติ ความอดทน สัญญะ ความซื่อสัตย์ ปัญญา ความรอบรู้ และทาน การให้ ซึ่งล้วนมีความสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และความสมบูรณ์ให้กับสถาบันครอบครัว เรามาทำความเข้าใจความหมายและที่มาของหลักธรรมเหล่านี้กันให้ลึกซึ้งขึ้น เมตตา คือความปรารถนาดีที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข เป็นความรักที่มีไม่มีเงื่อนไข ปราศจากกิเลส เป็นความรู้สึกที่อยากเห็นคนรอบข้าง มีความสุขและปลอดภัย กรุณา คือความสงสาร คิดจะช่วยเหลือเมื่อผู้อื่นตกทุกข์ได้ยาก เป็นความรู้สึกเห็นใจเมื่อเห็นคนอื่นลำบาก และอยากจะบรรเทาความทุกข์นั้นให้ มุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เป็นความรู้สึกสุขใจเมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จหรือมีความสุข โดยไม่รู้สึกริษยาหรืออิจฉา การแสดงความยินดีอย่างจริงใจ จะเป็นการส่งเสริมให้เขากล้าที่จะพัฒนาตนเองต่อไป และเมื่อเราเห็นเขาได้ดี เราเองก็พลอยมีความสุขไปด้วย อุเบกขาเป็นหลักธรรมที่สำคัญยิ่งในการจัดการกับความขัดแย้ง หรือเมื่อสมาชิกในครอบครัวทำในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย การที่เรามีอุเบกขา คือการไม่ด่วนตัดสิน ไม่ตำหนิรุนแรง แต่จะพิจารณาถึงเหตุปัจจัยต่างๆ อย่างรอบคอบ หากเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ยอมรับได้ ก็ปล่อยวางไป หากเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข ก็ค่อยๆ หาทางออกร่วมกัน โดยไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง การมีอุเบกขาช่วยให้เรามองปัญหาด้วยสติ ไม่ทำให้ปัญหามีความรุนแรงซับซ้อนเกินกว่าที่จะแก้ไขได้ นอกเหนือจากพรหมวิหารสี่แล้ว ขันติหรือความอดทน ก็เป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตครอบครัว เพราะความสัมพันธ์ย่อมมีอุปสรรค มีความขัดแย้ง มีความแตกต่างทางความคิด การที่เรามีความอดทนต่อการกระทำหรือคำพูดของผู้อื่น จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ การอดทนฟังเมื่ออีกฝ่ายระบายความรู้สึก การอดทนรอเมื่ออีกฝ่ายกำลังเผชิญกับปัญหา และการอดทนที่จะให้อภัย เป็นสิ่งสำคัญที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว สัญญา หรือความซื่อสัตย์ก็เป็นเสาหลักของความไว้เนื้อเชื่อใจในครอบครัว การที่เรามีความซื่อสัตย์ต่อกันในทุกเรื่อง ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ ทั้งคำพูดและการกระทำจะสร้างความมั่นคงและความมั่นใจให้กับสมาชิกทุกคน ปัญญาหรือความรอบรู้จะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาได้อย่างถูกต้อง และหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาหาความรู้ การพิจารณาไตร่ตรองเหตุผล จะช่วยให้เราตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ของครอบครัวได้อย่างชาญฉลาด และทานหรือการให้ก็ไม่ใช่แค่การให้วัตถุสิ่งของ แต่รวมถึงการให้เวลา การให้ความรัก การให้ความเอาใจใส่ การให้กำลังใจ การให้คำแนะนำที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทานที่ทรงคุณค่า ที่จะช่วยเสริมสร้างสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ลองพิจารณาตัวอย่างจริงสักเรื่องหนึ่ง ที่จะช่วยให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สมมุติว่ามีครอบครัวหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักตลอดทั้งวัน กลับบ้านมาก็เหนื่อยล้า บางครั้งก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างด้วยความเหนื่อย และลูกๆเองก็อยู่ในวัยที่กำลังเรียนรู้ มีความต้องการหลากหลาย บางครั้งก็อาจจะทำผิดพลาด หรือไม่ทำตามที่พ่อแม่สั่ง คุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกหงุดหงิด โกรธหรือท้อแท้ แต่หากลองนำหลักธรรมมาใช้ดู หากพ่อกับแม่มีเมตตาต่อกัน แม้จะเหนื่อยก็ยังพูดจาดีต่อกัน ให้กำลังใจกัน แทนที่จะต่อว่า เมื่อลูกทำผิด แทนที่จะดุด้วยความโกรธ ก็ใช้กรุณาเข้ามาพิจารณา ว่าลูกอาจจะยังไม่รู้ หรือยังไม่เข้าใจ ก็ค่อยๆสอน อธิบายด้วยเหตุผล แทนที่จะใช้อารมณ์ หากวันหนึ่งลูกสอบได้คะแนนดีหรือทำความดี พ่อแม่แสดงมุทิตาด้วยการชื่นชมอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่ดีแล้ว แต่เป็นการแสดงความยินดีที่เห็นลูกประสบความสำเร็จ หากเกิดความขัดแย้งกันระหว่างสามีภรรยา หรือระหว่างพ่อแม่กับลูก ก็ใช้อุเบกขาในการรับฟัง พยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ไม่ด่วนสรุปไม่ใช้อารมณ์ หากพ่อกับแม่มีความขันติ อดทนต่อความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆของกันและกัน และมีความสัญญาซื่อสัตย์ต่อกันเสมอมา ครอบครัวนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี และหากครอบครัวนี้หมั่นให้ซึ่งกันและกัน ทั้งเวลา ความรัก การดูแลเอาใจใส่ ครอบครัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนสวนดอกไม้ที่เบ่งบานงดงามอยู่เสมอ การนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนัก ในแต่ละวันเราสามารถเริ่มต้นจากการตั้งสติก่อนพูดเสมอ หากจะพูดอะไรที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจสมาชิกในครอบครัว ลองหยุดคิดสักนิดว่าคำพูดนั้นจะสร้างความสุขหรือสร้างความทุกข์ เมื่อมีโอกาสให้กล่าวคำขอบคุณ หรือแสดงความชื่นชมต่อสมาชิกในครอบครัว การแสดงความรู้สึกดีๆออกไป จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น หากเกิดความขัดแย้งขึ้นในครอบครัว ลองให้โอกาสอีกฝ่ายได้อธิบายความรู้สึกของตนเองอย่างเต็มที่ การรับฟังอย่างตั้งใจ คือการให้เกียรติและแสดงความเข้าใจ เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่ยากลำบาก จงพึ่งพาอาศัยกันและกัน อย่ามองว่าปัญหาเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของครอบครัวที่จะต้องร่วมกันแก้ไข การให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นการปลดปล่อยภาระทางใจที่หนักอึ้ง และเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใส ในทุกๆเย็นก่อนนอน ลองใช้เวลาสักครู่ทบทวนสิ่งที่ได้ทำในวันนี้ ว่ามีสิ่งใดที่ได้ทำดีแล้ว และมีสิ่งใดที่ควรปรับปรุง การทบทวนตนเองนี้จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นในวันต่อไป ชีวิตครอบครัวนั้นย่อมมีขึ้นมีลง มีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป แต่ด้วยการมีหลักธรรมเป็นเครื่องนำทาง ชีวิตครอบครัวของเราก็จะเปรียบเสมือนเรือที่แล่นฝ่าคลื่นลมได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสแห่งทุกข์ และเมื่อเรามีความสุขภายในใจ เราก็จะสามารถส่งต่อความสุขนั้นไปยังคนรอบข้างได้ การสร้างครอบครัวสุขสันต์ด้วยหลักธรรม จึงไม่ใช่เพียงการสร้างความสุขให้แก่ตนเอง แต่เป็นการสร้างบุญ สร้างบารมี และเป็นการสืบทอดคุณธรรมอันดีงามไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นการสร้างสังคมที่น่าอยู่ เริ่มต้นจากครอบครัวของเราเอง ขอให้ทุกท่านจงน้อมนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ แล้วท่านจะพบว่าชีวิตครอบครัวที่เปี่ยมสุขนั้น เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้กว่าที่ท่านคิด เพียงแค่เราเปิดใจและลงมือทำอย่างตั้งใจ